แกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้แกงเปรอะ อันดับแรก สไลด์ ไม่เอา Professional นะ
หั่นแบบพี่น้องหมูไข่มากินแบบพันใหญ่ๆนะเต็มปากเต็มคำเลยไม่แล้วเราก็เอาไปต้มก่อนพี่น้องคะเพราะว่า หน่อไม้สดมันต้องต้มก่อนนะเดี๋ยวมันขมต้มใส่เกลือ มันจืดอย่าลืมใส่เกลือด้วยพี่น้องค่ะ
Oh, I like this. Uh, แซ่บแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ปลาแดกใส่ปลาแดก ใส่ไปตู and ผักขา
แซ่บได้ไหม
แซ่บ
มาเรามาแกงหน่อไม้กัน ซื้อมาเป็นขวดแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าสิซื้อแบบใบมากกี่ขั้นขั้น ใส่สองขวดเลยเพราะว่า สิใส่ผักหลาย
ใส่ซอง อันดับแรกพริกแห้ง
แห้งแรกเร็วกับเขาเบียร์พี่น้องค่ะ
ใส่ลงไป
ใส่หมองไปเลยนั่นแหละ ใส่ไข่เหนียวให้น้ำมันแบบ น้ำมันก็สีเหนียวๆจักหน่อยก็สิเป็นแบบซิ่วแบบแกงเปื้อไหมพี่น้องค่ะใส่ปลาแดกลงไป
พอเด็กพอเด็ก เซโรเซฟน้อยเซโรเซฟลอยโบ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 เลยโบเซ โต secret gonna be very big big
เราบอกว่าเอาหลายๆเลยว่าซั่น
big big Gonna come easy in but difficult out.
เสียบดากเลยล่ะ
เจ็บดากดีแตก
ดากใหม่เลย
ดักมาเลย
รุ่นนี้ดากบนอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้ ปลาเด็กนิดหน่อยครับ
ว่าแล้ว
I missed I missed still something.
เออ
โอ้ น้ำปลานิดหน่อยครับ
มันยังไม่เค็มอีกเหรอ มากเลยช่วงนี้ น้องมาเฮ็ดหูหนูขาวมาก ขั้นตอนสุดท้ายผักขาผักอีตูใส่ลงไป
ใส่ลงไป โอ้
ลงไปมีน้ำรสน้ำเหนียวๆแกงเปลือกของแท้แกงหน่อไม้สูตรพ่อใหญ่ธนาคาร หน่อไม้แบบ จุกๆเฮ็ดหูหนูแบบจุกๆโอ้ป่า โอ้โห ปะ